เธอ ฉันก็มีอะไรอยากเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ฉันเข้าสู่วงการการทำ IF ตั้งแต่ปี 2020 เป็นจุดเปลี่ยนจุดหักเหของชีวิตฉันเลย ฉันเป็นคนที่อ้วน เคยอ้วน เป็นคนชอบกินขนมทุกอย่าง เป็นคนที่แบบว่ากินจุบจิบ กินจุบจิบ <laughs> เธอเข้าใจปะ ฉันก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้ฉันจะลดน้ำหนักได้ ฉันมีความพยายามมาหลายครั้งมากที่จะลดน้ำหนักเนาะ แล้วทุกครั้งอ่ะ ฉันก็จะอยากลดได้10กิโลใน1เดือนเว้ย ฉันอยากลดได้เยอะๆอ่ะ ซึ่งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมฉันถึงต้องอยากลดได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่เธอรู้ป่าวว่าทุกครั้งที่ฉันวางเป้าหมายแบบเนี้ย ฉันจะลดให้ได้10กิโลใน1เดือน ที่ไหนว่าดีเด็ดอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็แบบว่าจะไปตามเวนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สุดท้ายแล้วอะ ฉันก็ทำได้ไม่นาน ทำได้ไม่นาน แล้วก็ล้มเลิกไป จนแบบจากน้ำหนัก50นิดๆอะนะ มันก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเป็น72 แล้วก็พยายามลดมาตลอด แล้วก็ล้มเหลวมาตลอด แต่พอฉันมาเข้าสู่วงการ IF ปี 2020 ฉันใช้เวลา 9 เดือนในการรีดน้ำหนักออกไป <laughs> จาก 72 เหลือ 48 นี่ก็ผ่านมา 4 ปีกว่าละ ฉันก็ยังน้ำหนัก วนอยู่ที่ประมาณ 48 49 แค่เนี้ย แม็กซ์สุดก็คือ 50 ถ้าเกี่ยวไหนกินเยอะนะ ฉันแค่อยากจะเล่าว่าในหัวของฉัน ใน mindset ของฉัน ฉันคิดอะไรตอนนั้น ซึ่งจะบอกเลยว่า mindset อันนี้แหละ ที่มันทำให้ฉันลดแบบถาวร แล้วฉันก็ไม่กลับมาอ้วนขึ้นเลยเธอรู้ปะ mindset อันนั้นคือ ฉันรู้ว่าฉันลดน้ำหนัก ฉันรู้ว่าฉันจะลดอะ แต่ฉันไม่ลด เธองงปะ งงปะ <laughs> ลดแบบไม่ลดเธอ แล้วเธอจะผอม ทำยังไง ลดแบบไม่ลด คืออย่างนี้ เรารู้ว่าเราต้องการอะไรก่อน เรารู้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนรูปร่างแหละ ฉันไม่อยากจะตุยในร่างแบบคนหนัก72แล้ว ฉันอยากจะหุ่นดีเหมือนตอนเป็นสาว อันนี้ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเรานะ ฟีลลิ่งของเราลึกๆอ่ะ มันทวินหาหุ่นแบบสมัยสาวๆอะไรเงี้ย สมัยก่อนมีลูกอะไรเงี้ย แล้วก็ยังเก็บเสื้อผ้าเก่าไว้ ในตู้อยู่ ยังพอมีความหวังว่าวันหนึ่งฉันจะมาใส่ได้อะไรเงี้ย อยากใส่ชุดสมัยมหาลัย ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเราอะ มีความรู้สึกแบบนั้น อยากจะกลับไปหุ่นดี อยากจะกลับไปนู่นนี่นั่น แต่งตัวง่าย อยากจะมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย แต่รอบที่ฉันลดปี 2020 เนี่ย มันต่างออกไปจากทุกครั้งที่ฉันล้มเหลวนะ คือฉันรู้แหละว่าฉันต้องการจะลดน้ำหนัก แต่เธอรู้ป่ะ ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันสิ้นสุดของการลดน้ำหนักของฉันนะ ฉันไม่มีความคิดว่าฉันกำลังลดน้ำหนักเลยเธอรู้ป่ะ mindset ที่ฉัน ตั้งมั่นอยู่ในหัวแบบผนวกไปกับเป้าหมายเลยนะคือจดไปได้เลยนะ จดเสร็จแล้วทำได้วันไหนก็เริ่มเลยถ้าวันนี้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องทำให้ได้ฉันการันตีอันเนี้ยแนวเนี้ยคือเธอพร้อมแน่ ฉันต้องการจะสร้างวินัยในการกิน ฉันเบื่อ เบื่อตัวเอง ฉันกินขนมกินนู่นนี่นั่นฉันอร่อยนะ สมัยที่อ้วน แต่ฉันเบื่อความรู้สึกหลังกิน ไม่น่ากินเลยอ่ะตายแล้วว่าจะลดน้ำหนักอ่ะ เตงซื้อมาทำไมเนี่ยโอ๊ยตายแล้วนี่ถ้าไม่ซื้อไม่มีไม่กินนะเนี่ยซื้อมาทำไมอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะโอ้ยแบบอะไรอะว่าจะไม่กินพิซซ่าโอ้ยชวนไปกินทำไมอ่ะโอ้ยอะไรผัดไทยประตูผีแบบอ้วนแบบอ้วนมากอ่ะชวนไปกินทำไมอ่ะแต่ตอนเขาชวนก็ไปนะ ก็ไปแต่กินเสร็จแล้วบ่น ฉันนี่แหละ พอเขาเอาขนมมาวางโอ้ยชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> กินไปเสร็จ หมดจ้ะ5 ชิ้นหมด5 ชิ้นจ้ะ แล้วก็มารู้สึกผิดอยู่นั่นน่ะเบื่อตัวเองจ้ะไม่ได้เบื่อใครเบื่อตัวเองไม่รู้ใครเคยเป็นหรือเปล่าลึกๆอ่ะมันเบื่อ feeling เราก็รู้สึกว่า I wanna get out of this ฉันอยากออกจากความรู้สึกเนี่ยฉันเบื่อฉันจะทำไงดีแล้วก็ไปนั่งแบบเขียน mind map ไปนะดูว่าเอ้ยต้นตอคืออะไรวะ อ๋อต้นตอคือขนม ของหวานพวกนี้มันก็กินแล้วมันจะกระตุ้นความอยาก ไอ้คำว่าคำเดียวไม่เป็นไรไม่มีอยู่จริงสมมติเราไปกินโกโก้หนึบเนี่ยที่เขานิยมทำที่เอาผงโกโก้ไปคนกับนมข้นเนี่ยบางคนบอกอ๋อกินนิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นดิ เพราะอะไร มันกินแล้วมันติดมันกินแล้วมันอยาก มันไม่ใช่ว่ากินแล้วมันหยุดความอยากนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่กินแล้วอิ่มนานไม่ใช่มันกินแล้วมันจะอยากต่อเนื่องไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้นนี่คือมหันตภัยนะของขนมหวานต่างๆนานานะออสการ์ก็รู้สึกว่าฉันอยากจะออกจากลูปเนี้ยฉันไม่ไหวแล้ว เราก็ต้องเลิกสิเราก็ต้องเลิกลากับมันสิ ก็ต้องมาสร้างวินัยในการกินเธอ เป้าหมายฉันคือแน่วแน่ว่าฉันจะสร้างวินัยในการกินให้มันกลายเป็นนิสัยใหม่เนี่ยคือหนึ่งความลับซึ่งมันไม่ลับแล้วเพราะฉันบอกพวกเธอละ <laughs> ทำให้ฉันเนี่ยอ้วนขึ้น ถามว่าฉันกลัวขนมไหมทุกวันนี้ ฉันกินนะฉันไม่กลัวแต่ฉันไม่ได้กินบ่อยฉันกินตอนเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยช่วงเมนมาเนาะมันอยากกินขนมเราก็กินหรือว่าที่ที่บ้านเขามีแบบไปกินบุฟเฟ่หรือเพื่อนสังสรรค์วันเกิดใครเนี่ยเราก็กินนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าทุกวันเนี้ย ไม่อยากอะ ขนมวางอยู่ก็ไม่กินไม่เคยรู้สึกว่าฉันจะต้องกินมันอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยนะแล้วนิสัยการกินก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบว่าเลือกกินมากขึ้น เลือกกินคือจะคิดก่อนกินคิดมีสติสติมันจะมาของมันเองนะอัตโนมัติเลยว่าจะกินอันนี้ก็จะไม่กินก็จะแบบมองมาดูแล้วก็จะแบบว่าเอ้ยไม่กินดีกว่า ไม่เอาดีกว่า คำนวณแล้วว่าอาหารจานนี้จะให้อะไร carb มาจากไหนโปรตีนมาจากอะไร ไขมันดีหรือไขมันไม่ดีที่เรากำลังจะเอาเข้าร่างเราแต่นี้แบบเราไม่ต้องมาพิจารณาตลอดนะมันกลายเป็นเหมือนมันกลายเป็นนิสัยอะกลายแบบมองไปแล้วก็แบบไม่กินดีกว่าหลายอย่างที่ชอบมากๆแล้วก็ไม่ได้กินมาเลยนะเนี่ยตลอด เลยอะ เช่นโดนัท คุกกี้อย่างเงี้ยอันนี้คือชอบมาก ไม่ได้กินเลยตั้งแต่ปี2020ชานมไข่มุกเนี่ยไม่กินเลยเพราะว่ารู้ตัวไงว่าเป็นของโปรด พอโปรดมากๆก็ไม่อยากกลับไปติดอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะลดหุ่นออสการ์บอกเลยว่า วาง mindset ให้ดีๆเป้าหมายให้แน่นๆว่าเราลดไปเพื่ออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรอย่างออสการ์เนี่ยรู้ขุดจนรู้ใจตัวเอง ว่าเราเบื่อเรื่องความรู้สึกผิดหลังกินเนาะ แล้วเราจะแก้ไงเราก็ไปแก้ที่ต้นตอ ลองค้นหาดู แล้วเพื่อนๆล่ะเจอต้นตอยัง จุดเปลี่ยนของตัวเอง turning point ว่า มาลดหุ่นเพื่ออะไร หาให้เจอใครหาเจอแล้วเขียนบอกหน่อย แชร์ลิงก์กันหน่อยอยากรู้อยากอ่านเร็วเราแชร์ของเราแล้วเร็วเราแชร์ความลับของเราแล้ว เร็ว เร็วเปิดเผยมาหน่อยเร็วคอมเมนต์มาหน่อย หาให้เจอแล้วเมนต์มาหน่อยใครอยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย IF ก็กดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN ได้เลยนะคะ ใครมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคนเก่าก็อยู่ด้วยกันไปก่อนนะอย่าไปไหน